โอ้ โห แต่ไม่ชัดมากนะฮะ ไม่รู้ว่าจะดีไหม ยังไงก็ฟัง จากวันนั้นที่คบกับเธอ จิตใจฉันค่อยๆสลาย ฉันเริ่มเหมือนคนตายที่ยังคงหายใจ คำว่ารักที่มอบให้ฉัน แต่แววตานั้นมอบให้ใคร แม้ซ่อนมันยังไง ไปก็รู้ทางว่าเธอยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่เขาที่ตัวฉันคงแพ้เธอมารักเธอคืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น ต่อให้รักสุดหัวใจเท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก ลึกๆเธอเอาแต่นึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต่อให้ทำสักเท่าไรเพื่อเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน โอ้ จากวันนั้นที่เธอแอบถาม ก็ติดตามเรื่องเขาเสมอ ฉันต้องแกล้งทำเมินแต่ทำไม่เห็น มา ก็ยังหวังว่าคงไม่นาน เธอจะรักฉันได้สักวัน แม้ว่าความจริงมันจะมองไม่เห็น ทางเพราะเธอยังไม่ลืมยังไม่เลือนยังไม่ลบ เขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่เขาที่ตัวฉันคงแพ้เธอมารักเธอคืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น ต่อให้รักสุดหัวใจเท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก ลึกๆเธอเอาแต่นึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต้องให้ทำสักเท่าไรเพื่อเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน Yeah. ต้องให้ทำสักเท่าไรเพื่อเธอ เธอ จะได้มาเห็นใจ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน โอ้โห เธอรู้บ้างไหมว่าฉัน เธอคิดบ้างไหมว่าฉัน โอ้มีความรู้สึก ชอบชอบ ค่ะว้า
ขอบคุณนะ
โอ้โห
โอ้ยอยากได้
ขอบคุณฮะ
โอ้โห
บ้างอยากได้บ้างอยากได้
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
บ้างไรบ้างสวัสดีค่ะ
คือเห็นตอนช็อตสุดท้ายนี่คือแทบจะวิ่งเข้ามาแย่งเลยนะเมื่อกี้นี้เนี่ย คือถ้าไม่คิดอะไรมากนี่แย่งไปแล้วนะ
ทำไมมีพวงเดียวล่ะคะคุณน้อง โอ้เสียงดีมากนะคะเป็นอีกหนึ่งศิลปินจากเวที
อ่ะ
AF นะคะที่แน่นอนเรื่องของคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงนะคะก็จะ
ครับผม ครับผมวันนี้ให้น้องน้ำมา พูดถึงความรู้สึกดีกว่าว่ามาร่วมกิจกรรมเป็นครั้งแรกหรือเปล่ากับครูฟาเรนไฮต์
อันนี้เป็นครั้งแรกกับครูไหมคะ
เป็นครั้งแรกค่ะก็
ครับผม
รู้สึกไงบ้าง
ครูฟาเรนไฮต์นี่มีเพื่อนมาแล้วคนหนึ่งนะคะก็เป็นเพื่อนหนูเองชื่อเอเป็นแชมป์ก็ตอนนั้นเราก็ดูว่าอุ้ยเขาใส่ชุดสีฟ้าสีขาวน่ารักจังเลยเราก็อยากมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มาแล้วก็ตรงนี้ก็ใกล้ๆใกล้ๆบ้านแล้วที่นี่ก็เปิดใหม่พอดีเลยก็รู้สึกดีใจที่พี่เรียกหนูมานะเรียกหนูได้
ครับ เอ็ม
ทำงานใกล้บ้านดู
เรื่อย
ทำงานใกล้บ้าน
เลยประทับใจ
ๆเรียกหนูได้เรื่อยๆเลย
เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าหนูพี่มาแถวนี้อีกพี่จะเอาหนูร้องเพลงอีก
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเปิดโพยดูว่า AF มีใครบ้านใกล้ตรงที่เราไปจัดโรดโชว์เราจะเรียกเป็นคนนั้นไป
ดีไหมดีไหมดีไหม เอางี้
จริงๆหนูใกล้ทุกที่เลยพี่เรียก
ใกล้ทุก
งั้น
หนูได้
ที่ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวเสร็จกิจกรรมแล้วบ้านอยู่ไหนไปเลี้ยงข้าวพี่บ้านหนูโอเคป่ะโอ้โหมัดมือชกค่ะ
โอเคค่ะ
นะครับก็วันนี้นะมาฝากผลงานเพลงของตัวเองด้วยนะครับที่เป็นซิงเกิลแรกของ
ค่ะ ใช่ซิงเกิลแรกของชีวิตเลยค่ะ
ตัวเองเลย นะครับก็อยากจะให้ฝากเพิ่มเติมคิดว่าแถวนี้คงรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าให้ฝากเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับพี่ๆนะคะที่ทำงานอยู่แถวนี้นะคะแล้วก็มาทานข้าวเที่ยงเมื่อกี้นะคะหนูร้องเพลงไปก็น่าจะเข้าหูใครสักนิดสักหน่อยนะคะก็หนูนะคะน้ำ AF11 นะคะก็เมื่อกี้เป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกของหนูชื่อเพลงปากดีไม่มีที่ไปค่ะแล้วก็เพลงที่2เนี่ยเปิดใจไม่เปิดตัวของเอม AF11 เหมือนกันนะคะส่วนเพลงที่3นี่คือไม่รู้สึกของพี่ต้นซึ่งเป็น
ครับผม
AF ที่เป็นแชมป์ AF8 เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
ก็ฝากเพลงศิลปินค่าย True Fantasia ด้วยนะคะของหนู AF11 อัลบั้มมันค้างก็เพราะทั้ง 12 เพลงเลย 12 เพลง 12 สไตล์นะคะฝากพี่ๆไว้ด้วยค่ะ
ครับผม โอเคได้ครับ
ได้เลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับน้องน้ำจาก AF11 ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณด้วยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราค่ะยังไม่หมด
ครับผม